กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่ใน ช่อง son caster ครับวันนี้เราจะมาเล่าประวัติของไททันกรามทั้งหมดนะครับผม เราจะมาเล่าเรื่องเริ่มเล่าตั้งแต่ทีละตัวนะครับแต่เราจะไม่มีภาพนี้เราจะใช้แต่ภาพนี้ครับขี้เกียจเอานะครับทุกคนจำไว้นะครับจำไว้นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เริ่มจากตัวเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับซ้ายบนนะครับ ทุกคนก็จะถามว่า พี่พี่พี่ไททันกรามมีสี่ตัวพี่เหรอ <coughs> ผมก็จะบอกนะครับว่า ไททันกรามนั้นมีสี่ตัวจริงครับ แต่ว่าไททันกรามที่อยู่ด้านซ้ายบนนั้น เป็นไททันกรามบรรพบุรุษนะครับ ซึ่งปรากฏตัวในตอนที่ร้อยสามสิบเก้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับในมังงะนะครับ ก็ไปหาอ่านดูก็ได้ครับ ประวัติตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ได้รู้เลยมาก เพราะว่าผมไม่ค่อยอ่านมังงะนะครับ แต่ผมก็ชอบไททัน ต่อไปเป็นมาเชลนะครับ เป็นไททันกรามที่ผมสีดำ ออกน้ำตาล แล้วก็มีความว่องไวระดับไททันกรามนั่นแหละครับ เป็นไททันกราม เป็นไททันกรามตัวแรกที่ปรากฏในเรื่องนะครับ จะไม่ใช่ตัวแรกดิ น่าจะเป็นตัวที่เท่าไหร่เนี่ย แต่ก็เป็นตัวแรกที่เป็นไททันกราม จากนั้นก็ได้ถูกยูมิวในไททันร่างไร้สติกินเข้าไป ทำให้พลังไททันกรามอยู่กับยูมิว ได้ไปอยู่กับยูมิวนะครับ พลังไททันกราม และตัวต่อไปก็คือยูมิว ยูมิวนั้นเป็นผู้หญิงครับ แต่ก่อนนั้นเธอก็เป็นไททันไร้สติ แต่ว่าได้กินมาเชลเข้าไป เธอจึงได้รับ ยูมิวจึงได้รับพลังไททันกรามมานะครับ ไททันไททันร่างไร้สติกับไททันกรามของยูมิวนั้น หน้าตาคล้ายกันมากกันมากเลยครับ แต่ว่าจะแปลกกันตรงที่ฟันนะครับฟัน ฟันของยูมิวในท่านในร่างไร้สตินี่ จะเป็นฟันคล้ายๆมนุษย์นะครับ แต่พอได้รับพลังไททันกรามก็จะมีฟันที่แหลมคม ที่สามารถทำลายคริสตัลได้เลยครับคริสตัลถูกแล้ว และตัวต่อไปนั่นก็คือ พอโก้แกเลียนครับ อันนี้อันนี้รู้ชื่อจริงนะครับ พอโก้นั้น ก็เป็นน้องชายของมาเชล แต่ว่าแทนที่ตัวเองจะได้รับพลังไททันกราม ถูก ยูมิวแย่งพลังไปก่อนครับพอถูกยูมิวแย่งพลังไปใช่ไหมครับ ในซีซั่นสี่ ยูมิวนั้นได้ยอมสละชีวิตตัวเอง ให้ให้พอโก้แกเลียนนั้นได้กินนะครับ กินเข้าไปแล้วก็ได้รับพลังด้านกามมา ไททันกรามของพอโก้นั้นจะเป็นคล้ายๆกับมาเชลนะครับ แต่ว่าผมจะเป็นสีทองนะครับ สีทองเหลือง พอโก้เป็นคนที่ได้รับเลือดน้ำไขสันหลังของ ซีกเยเกอร์เข้าไป พอได้กินไททันกรามเข้าไปก็กลายเป็นไททันนกนะครับทั้งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ไปละบ๊ายบายขี้เกียจพูดฟรี